ว่ามันฟันนี่หยังคั่นนี่เฮ็ดอีหยังคั่นนี่
ซ่อมเสียมจะเอาไปขุดปู อยากกินอ่อมปูเด้
เว้ยสิไปผู้เดียวเลยนี่นะ
เอาถ้าคุณไม่พาไปก็ได้ไปคนเดียวแล้ว
โอ้ย เว้าปานนี้ก็มันสิได้พาไปตัวแล้วบ่นั่นซ่อมเสียมเพิ่นนั่น
เออเสร็จแล้ว
โอ้ ไปไปไป สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมครัวปลาแดกมื้อนี้พาพี่น้องมาหาเลาะขุดกระปูขัวหอยอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาแหละครับพี่น้องพอดีแม่บ้านผมเพิ่นอยากกินแกงอ่อมปูซั่น <laughs> ผมก็เลยว่าสิ หาขัวบักหอยพร้อมเดี๋ยวให้แม่บ้านผมนี่ล่ะขัวบักหอยเดี๋ยวผมสิขุดกระปูให้เพิ่น ไปเดี๋ยวไปย่างเลาะเบิ่งฮูปูนำกันครับพี่น้อง เบิ่งข้างหน้านี่ผมว่ามัน หลุมอุกกาบาตแล้วครับพี่น้อง เบิ่งรถปุ้ย บ่นว่าสิได้กินง่ายๆเด้อครับพี่น้องบาดนี้ คนขุดคักขุดแหน่อยู่เบิ่งเด้แม่นไปเบิดครับพี่น้อง <laughs> อีปูมัน ตัวครับพี่น้องยามนี่อีปูบักหอยเนาะ มันยามนี่ใส่เสียผมมาแม่หางูกระปูเนี่ย <laughs> จักสิหาเห็นบ่เด้อครับพี่น้องบาดนี้ มีแต่ห้อยคนขุดบาดนี้เอาดู หาเคลียร์เบิ่งนะนี่ล่ะเพียล้มตานี่นี่หูนี่นี่ นี่นี่นี่พอแล้วครับพี่น้องนี่ หูบ่ใหญ่หูบ่ใหญ่กับโตบ่ใหญ่ นี่เป็นตาใหญ่อยู่นี่ เอ้า ยามกับปูมันยามบักหอยมันแซ่บ กับคนกับสิขุดหลายแหน่หน่อย มา โอ
โอ้ตัว้บางใหญ่
โอ้ ตัวใหญ่คักเด้อครับพี่น้องโอ้ย อีกระปูมันก็ได้เบิ่ง
ทิ้งเลยเหรอ
หูบักใหญ่นึกว่ามันตัวสิใหญ่เอ้า เอาไปหาขัวบักหอยโลด แถวที่มันกันแท้นั่นบักหอยก็หาขัวน้ำขอบไปขอบไฟแบบนี้นะครับพี่น้องแต่เก่าเพิ่นอยู่แถวนี้เด้นี่ หอย น้ำบกแล้วเพิ่นก็สิอยู่แถวนี้ล่ะ หาซับซับซับเบิ่งก็ถึกโตมันก็ ดังเปาะนึงโลดตัว แม่บ้านผมมันก็ เขาก็มาอยู่อีสานได้ประมาณ 3-4 ปีนี่แหละครับพี่น้อง พวกเขาก็พาเพิ่นกินปีแรกปีกายนี่ปีนี้เพิ่นละติดใจซะแล้วล่ะ โอ้ หูนี่เป็นแต่ใหญ่อยู่ครับพี่น้องตัวนี้ <laughs> เบิ่งลักษณะแล้วโอ้ย บ่แม่นหูเดียวเด้อนี่ แม่นไปเบิดเด้อนี่ฟังพี่เอาพ่อดงกระปูแล้วครับพี่น้องแม่นแล้วแม่นแล้วเป็นแต่แล้วแรงอยู่ดอกรอบนี่ นี่แม่นไปเบิดเอา เอาหูนี่ก่อนดอก มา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  ขุดเล่นไปเล่นมาก็เต็มของอัดยัดแล้วครับพี่น้องพี่ไง <laughs> จังได้ผู้ขุดเลยผู้ขัวหอยนั่น แต่ว่า
ดูดิล่ะ
หมานซ้ำผู้ขุดกับปูว่าโอ้ โอ้บ่ธรรมดาเด้อตัวน้อยนึงอยู่ตัวนี้เอ้าพี่กระปูนี่ เต็มของอัดยัดคือกันล่ะขุดเล่นขุดหัวเอ้าน่าสิพอแล้วแรงอยู่ดอก ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาไปหาขัวกระปูใส่บักหอยกินแรง
ออม
อ่อมกระปูใส่บักหอยบักหอยยามนี่ไข่แน่มันบ่ต้องแช่น้ำเนาะล้างน้ำก็แม่นเฮ็ดกินได้เลยไปครับพี่น้อง บีบเอาให้เบิดคั้นเอาคักๆ อันนี้คือปูที่หามาครับพี่น้องหามามื้อนี้ล่ะ พากันมาตำคั้นเอามันปูออกคักๆพี่เด้อพี่ได้ถ้วยบักใหญ่เองเด้อพี่ คั้นแล้วมันปูอ้อยต่อย แล้วก็บักหอยครับพี่น้องนี่ บักหอยในบ้านผมเป็นคนขัวดอกนี่ อิหยังเอาก้ามมันใส่พร้อมบ่นี่
อืม
โอ้ยสูตรเพิ่นครับพี่น้อง
กล้ามใหญ่เนาะ
นี่ อันนี้เป็นผักเด้อโอ้ย ผู้เพิ่นมักผัก เอาบ่มีใบบักกูดบ่มีไอ้ หยังก่อตะไคร้แหน่บ่
บ่ บ่
เอาแบบ
ใส่ดอก
จั่งซี้เลยนะ
เอาแบบเจ้าของมัก
มันบ่แม่นขัวหนูเด้นี่แหม
อื
<laughs> มันอ่อมบักหอยเด้นี่แหม
มักแบบเลย เออเอาที่เฮามักโลด
เอาเฮ็ดไปโลดเฮ็ดไปโลดเออ
บ่ต้องตามสูตรดอก
<laughs> ตามใจผู้เฮ็ดล่ะครับพี่น้อง ผู้เฮ็ดมักจั่งใดก็ใส่จั่งซั้นล่ะ เพิ่นสิใส่แต่ผัก เขาเอิ้นหยังก็ผักอิหยังก็
ต้นหอม
เออ หอมบัวเพิ่นสิใส่แต่หอมบัวแล้วก็ลูกโดด ส่ำนี้ล่ะมื้อซั้น บ่มีผักอื่นเลย เบิ่งโลดครับพี่น้องเครื่องถ้วยบู๊ยเบิ่งมันปูโลดแขนตันๆบัดนี้ จั่งใดต่อบัดนี้
นะ ก็เอามันปูใส่กระทะ
เอามันปูใส่กระทะเลย
อืม
โอ้กลืนน้ำลายลัดแล้ว บู๊ย เบิ่งโลดครับพี่น้องมันปูนั่น เอามันปูใส่กระทะแล้วก็ปรุงรสเลย
ใช่
เอาน้ำรองอีกจักหน่อยแน่นั่น เบิ่งพี่เสียดายพี่อุ้ยเหลือบักหลายเด้นี่ <laughs> แฮ่งขุดยากอยู่ แฮ่งหามายากจั่งซี้ล่ะ
<laughs>
เบิ่ง โอ้ยเอาน้ำมารองอีกเอาน้ำมาลองอีกเอาน้ำมาลองแน่นี่เอา นี่ละน้ำละเอานี่ เอาน้ำรองลงให้เบิด นี่ต้องของดีต้องเอาให้เบิดคู่หยดครับพี่น้องนี่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว <laughs> เอาซ้อนคนคนคนเลีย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 ลงบัดนี้ <laughs> เออจั่งซั้นล่ะโอ้ลมหนาวอะพี่น้อง <laughs> ปานนั้นล่ะเอามันปานนั้นล่ะ จั่งใดบัดนี้ปรุงรส เฮ้ย ลมเย็นจ่อยๆแล้วครับพี่น้องช่วงนี้ เอา เห็นนะ เอาลงไปนำลงไป โอ้
เดือดแล้วอ่ะ
พดดวกๆแล้วบาดนี้จั่งใดต่อบาดนี้
เอาปูเอาหอยลง
เอาลงแหม เบิ่งโลดเลยพี่น้องมันปู เสียดายแต่เพิ่นเอาแต่ผักอันนี้ลงเด้อ ผักตามเลยบ่คือจั่งใด
ตามเลย
ตามเลยบ่เอาเทื่อเดียวเลยนะเอาจัดไปซะนะ
เออ ใช่
ตามใจผู้เฮ็ด เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ ถ้าปรุงแซ่บอะเนาะ
อือ
เอายั่วลงไป พุ้นน่ะ บึ้ย เต็มหม้ออันยัดอีกคือเก่าครับพี่น้อง แต่ว่าแห่งรอบนี้หม้อใหญ่เด้อ อยู่เฮือนน่ะ บ่คืออยู่ทุ่งเด้อ
มาอยู่บ้าน
หม้ออยู่เฮือนนี่เต็มหม้ออันยัด โอ้จะเป็นเพิ่นมักผักกะดอกกะเดี้ยเนาะ
<laughs> เอาชอบเนาะ
<laughs> เอาจัดไปจัดไป จั่งใดคือควบควบควบอยู่แท้ โอ้ย สุกแล้วล่ะบัดนี้ ใส่ขอซิมเบิ่งแหน่ น้ำคือจั่งบ่เหลืองอ้อยหอยเนาะ คือเป็นสีดำๆบัดนี้ บักหอยหลายกว่ากะปูเด้อบัดนี้
อุ้ยอยากกินเนาะ อืมควัน
มันอยู่ มันอยู่ ได้การอยู่ ได้การอยู่ เป็นนักหัดเด้อบัดนี้ จั่งหัดหยังเด้อบัดนี้
อ้าว
ล้างบ่ดีก็บ่จักเด้อบัดนี้
อุ้ยล้างตั้งโดน
บ่
อืม
จั่งใด แซ่บแล้วเด้อเนาะ
โอ้ อืมแซ่บแล้ว
มามามา ยกมาโลด ยกมาโลด เหลือไว้กินมื้ออื่นเช้าต่อ <laughs> ได้กินสองคาบพุ่นเด้อ เฮ็ดรอบเดียว โอ้ย บักหอยเหี่ย มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อครับพี่น้อง บาดนี้ กินอ่อม อ่อมอีหยังล่ะ อ่อมบักหอย บ่แม่นอ่อมกะปูดอก
ไม่ใช่ปูแล้วไม่เหลืองแล้ว
ใส่
<laughs>
ไอ้อิหยังก็ บักหอยหลายกว่ากะปูครับพี่น้อง <laughs> ว่าสิกินแกงอ่อมปู มันก็เป็นแกงอ่อมหอยแล้วบาดนี้ เด้อ มัน มัน มันกะปู
นี่ผัก
ผักคนมักบ่ เนาะ
อืม
ถือว่าเด็ดครับพี่น้อง หากอ่อมได้กับปูนี่มันก็สิเหลืองอ้อยๆไปแล้ว อันนี้ใส่บักหอยพร้อม เดี๋ยวมื้อหลังจั่งเอามาอ่อมกับปูอย่างเดียวเนาะ
อืม
เดี๋ยวพาไปขุดใหม่ดอกเว้ย อันนี้ก็แซ่บอยู่ ใหม่ยังเพิ่นลงอีกเนาะ
เด้
ลูกโดดพร้อม บักพริกก็บ่เผ็ดเด้อ
อืมหอยอย่างหวานเลย
ถือว่าผ่านอยู่ครับพี่น้อง ปูกับมันบักหอยกับ
หอยหวาน
หอยหวานบ่
อืม
ว่าไป
อ้าว
กินบักหอยโข่งแล้วบ่ พี่เด้อครับพี่น้องหอยโข่งหายากเด้อหอยโข่งนี่ ของดีดี กินให้น้ำเนี่ย
แบ่งคนละครึ่งนะ <laughs>
นี่ครับพี่น้อง เห็นไหมล่ะบักหอยโข่ง
อืม
แถวบ้านนี่ บักหอยโข่งนี่หากินยากเลยครับพี่น้อง บ่แม่นว่ามันดับขึ้นจั่งใดเด้อครับพี่น้อง บักหอยเชอรี่มันหลาย มันก็เลยกลายพันธุ์ กลายพันธุ์เป็นบักหอยเชอรี่เบิด ทั้งหอยปังทั้งบักหอย หอยโข่ง เจอบักหอยเชอรี่ฟีเจอริงเบิดอะ ตอนนี้หลายก็แม่นหอยเชอรี่แหละครับพี่น้อง
หอยปังไม่เห็นเลยเนาะ
เห็นอยู่แต่น้อยแล้ว เพราะว่าเจอบักหอยเชอรี่ฟีเจอริงอะ พี่เด้อพี่ หอยหน่วยอ้วนๆ ใส่บักหอยไปแล้ว มันปูเสียเบิดพี่ พี่เด้อมันปู เฮ้ย
นี่ไงมันปูมาอยู่ในนี้
ปูนี่เราบักหอยเบิด ตั้งใจว่าสิแกงอ่อมปู บัดสุดท้ายกลายเป็นแกงอ่อมหอยซ้ำ <laughs> แซ่บคือเก่าเหรอครับพี่น้อง เอาใส่คือบ่กินอีกกามัน มีสองหน่วยส่ำนั้นบ่ บักหอยโข่ง ได้มาสองหน่วยส่ำนั้นบ่
อืม ฟุกเจอ
<laughs> เอ้ย คักแน่อยู่ ตุบยาก ผ่าน สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้ก่อนละครับพี่น้อง <laughs> ถือว่าผ่านอยู่ดอก แกงอ่อมปูเพิ่น เอ้ย แกงอ่อมหอยเพิ่น <laughs> ปะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าแล้วครับพี่น้อง
เปลี่ยนชื่อเหรอ